คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP นะคะหรือว่าเพื่อนๆจะนำไปซื้อฮานอยเฉพาะกิจก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นนอยอื่นๆก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะแต่หลักๆต้องเน้นที่3นอยนะคะแล้วก็เน้นเลข2ตัวบนล่างนะคะทุกท่านเป็นสูตรวัดดวงนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่10กันก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะฮานอยพิเศษออก5 2 1แล้วก็97นะคะเพื่อนๆ ไม่เข้านะคะหลุดทั้งบนทั้งล่างเนาะมาดูรอบปกตินะคะ979แล้วก็82นะคะ79ไม่เข้า82นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข8นะคะก็เข้า82เนาะมาดูรอบ VIP ค่ะ1 2 4แล้วก็85นะคะ24ไม่เข้า85ท่านไหนที่รูดนะคะก็เข้า85เนาะส่วนตัวที่ต้อมเจาะให้ไม่มีนะคะเพื่อนเนาะ มาดูกันต่อค่ะ เลขเด่นนะคะหวยฮานอยสูตรวัดดวงเนาะเด่นเลข9และเลข2นะคะ เลข9มี90 9119 9339 9449และ9889นะคะส่วนเลข2ค่ะเพื่อนๆ20 21 26 27 29นะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆจะเป็นเลข5นะคะ มี50 51 54นะคะเพื่อนๆ58ตัวสุดท้ายก็คือ59นะคะ สายวิ่งรูดนะคะเพื่อน วิ่งเลข9รูดเลข2นะคะ วิ่งเลข9รูดเลข2เพื่อนๆคะต้องจะเน้นให้5ชุดนะคะตัวแรกเนาะ9119นะคะ9449 2002 2772และตัวสุดท้ายนะคะ5115ค่ะเพื่อนเพื่อนๆคะ แล้วที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะ เน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปเลยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขออวยพรนะคะให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะถูกหวยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญค่ะจะได้เป็นการต่อบุญเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะยังไงวันนี้ต้อมขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย